ซ้ายโคราชครับศิริลักษณ์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
รอมา3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิริลักษณ์มวยไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
อุดรครับ
อยู่ที่นู่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ครับ มี พี่ ยอดวิทยาแล้วก็ พวก พี่
ก็คือพวกพี่ๆในค่ายช่วยกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ใช่ครับ 17ครับ
เราสูงเท่าไหร่
163 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
56 67เนี่ยครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ต่อยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเสา เคยเจอกันยัง
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
อะไรนะครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาไหม
ก็มีอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
ก็
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ไม่รู้จำไม่ได้แต่
อืม
ได้อยู่ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
อะไร
วางเกมวางแผนไงสำหรับวันนี้ที่จะเจอเขา
ก็ ต่อยตามตาตัวเองนี่แหละครับ
ก็ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
แล้วอันนี้เรามาแทน
ใช่ครับ
รู้ตัวกี่วัน
รู้ได้ประมาณ 2-3 วันนี่ครับแต่ว่าซ้อมมา
สองสามวันแต่จริงๆเราซ้อมอยู่แล้วแล้วจริงมีรายการยัง
ยัง
ไม่มีดีเราซ้อมอยู่หรอกเขาเรียกมาก็
ครับ
เลยมาพอดีเลยและร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เนี่ย ก็พอได้อยู่ครับใช้ได้ครับ
ได้อยู่นะ แล้วอย่างล่าสุดเราต่อยไว้ที่ไหน
ล่าสุดต่อยอยู่อตก
อตกวันนั้นเจอกับ
สิงห์ครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พลาดแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ไปปล่อย 118
ก็ไปต่อยเหมือนกันวันนี้ก็ปล่อยมาต่อยเหมือนกัน
ครับ
ร่างกายคือสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมจะแจ้งเกิดด้วยปะ
พร้อมครับ
คิดว่าทำได้ไหม นะ
ได้ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ก็เยอะอยู่ครับ
ประมาณเท่าไหร่นะ
ก็ เยอะอยู่จำไม่ได้
ถึง 100ยัง
ถึงครับ
ได้อยู่เนาะ เมื่อกี้วันนี้เรามาต่อยเวท125เมื่อกี้เราสอบจากนี่มาประมาณเท่าเกินหรือขาด
พอดีครับ
มาสบายเลย
ครับ
อ่ะเราคนจังหวัด
โคราชครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับวันนี้
ก็ฝากชาวโคราชเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับสวัสดีครับ
ถึงจะมาแทนแต่ก็เต็มที่นะ
ครับ
ครับผมมากน้องชาย